อ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูนะครับ นักเรียนรู้แล้วว่า ผลบวกมุมภายในเนี่ยของรูปสามเหลี่ยม นะครับ ผลบวก มุมภายใน นะครับ อันนี้สามเหลี่ยมนะ ครูขอเขียนตัวเลขตรงนี้ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นสามร้อยหกสิบ จริงไหม นักเรียนครับแล้วถ้าห้าเหลี่ยมนะครับ นักเรียนลองดูครูคิดนะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมเนี่ยครูสามารถแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูปนักเรียน สองรูป โอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้นี้มุมภายในก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบไอ้ตรงนี้มุมภายในก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบได้เท่าไหร่ สามร้อยหกสิบถูกไหมหนึ่งร้อยแปดสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้ได้สามร้อยหกสิบเห็นไหมมุมนี้บวกมุมนี้บวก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  นักเรียนครับถ้าห้าเหลี่ยมนักเรียนคาดว่ามันแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่ลูก สามลูก โอเคไหม เพราะฉะนั้นเมื่อแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้สามลูกสามเหลี่ยมรูปหนึ่งก็หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับ เมื่อรูปหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นสามรูปก็เท่าไหร่นักเรียน ห้าร้อยสี่สิบแสดงว่าห้าเหลี่ยมเนี่ย นะครับห้าเหลี่ยม จะมีมุมภายในก็คือ ห้าร้อยสี่สิบนักเรียนสังเกตนะว่ามันจะเพิ่มทีละหนึ่งร้อยแปดสิบ สามเหลี่ยมหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เหลี่ยมสามร้อยหกสิบห้าเหลี่ยมห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ที่ครูพูดเมื่อกี้นักเรียนครับถ้าเกิดครูมีรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมครูจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้สองรูป ถ้ามีรูปห้าเหลี่ยมจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูปนักเรียน สามรูป โอเคไหม เมื่อมันแบ่งได้อย่างเงี้ยสามรูป นะครับเพราะมุมภายในตรงนี้ ก็คือสามคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหม เพราะฉะนั้นครูก็เขียนตรงนี้ใหม่ นะครับนะ ห้าร้อยสี่สิบตรงนี้ นะครับก็คือห้าร้อยสี่สิบตรงนี้ก็คือสามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครูเขียนใช้ที่นิดนึง หนึ่งร้อยแปดสิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งอ่า นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่ง อันนี้สามร้อยหกสิบ ก็คือ สองคูณกับเท่าไหร่ได้เรียน เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ห้าร้อยสี่สิบก็คือเท่าไหร่ได้เรียนก็คือสาม คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคไหมนักเรียน สังเกตว่าถ้าสามก็คือหนึ่งคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าสี่ก็คือสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าห้าก็คือสามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วถ้าเกิดรูปมันมี n เหลี่ยมนักเรียนมีเหลี่ยมมากมายตึ๊ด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 มีอยู่ n เหลี่ยม นะครับ ผลบวกมุมภายในคิดยังไง นักเรียนก็คิดง่ายๆนะครับ นักเรียนก็เอา นักเรียนเห็นไหมว่าห้าเหลี่ยมจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้สามรูป สี่เหลี่ยมจะทำเป็นสามเหลี่ยมได้สองรูป n เหลี่ยมก็จะทำเป็นสามเหลี่ยมได้ n ลบสองรูป โอเคไหม แล้วนักเรียนก็ไปคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ องศาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นศูนย์ พูดง่ายๆว่ามีกี่เหลี่ยม มีกี่เหลี่ยม นักเรียนก็เอา อะไรครับ นักเรียนก็เอา จำนวนเหลี่ยมเนี่ย นะครับลบสองแล้วนักเรียนก็คูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเคไหม นะครับ ได้นะ สรุป นะครับผลบวกมุมภายในรูป n เหลี่ยม นะครับก็จะเท่ากับ เอาเหลี่ยมก็คือมีกี่เหลี่ยม n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วนักเรียนก็ใส่องศาเข้าไป อย่างเงี้ย ก็จบเช่น ผลบวก มุมภายใน รูปหนึ่งร้อยสองเหลี่ยมนักเรียนวาดไหวไหมครับ ไหวไหมไม่ไหว ครูก็ได้เป็นหนึ่งร้อยสองลบสองก่อน แล้วคูณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ค่อยใส่องศา หนึ่งร้อยสองลบสองก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับก็ได้เท่าไหร่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แสดงว่ารูปหนึ่งร้อยสองเหลี่ยมจะมีผลบวกมุมภายในเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน องศา นะครับ โอเคไหมนะอันนี้ก็คือสูตรของมัน ตึ้งหนึ่ง โอเคนะครับ